ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบหก นะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะเป็นประจำทุกวัน วันนี้ก่อนที่จะทำนายดวงรายวันนะคะ มีข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ พี่น้องค่ะนะใครที่นะเข้ากลุ่มตัวเลขนะคะ ก่อนหน้านี้ตอนนี้กลุ่มตัวเลขนะคะใน ไลน์ นะคะ กลุ่มตัวเลขฟรีนั้นเนี่ยหยุดปรับปรุงนะคะหน่อยหนึ่งนะคะ ปรับปรุงระบบนิดหนึ่งนะคะอ่าแล้วเดี๋ยวป้าหมอค่อยแจ้งนะคะ ส่วนใครที่ต้องการแนวทางตัวเลขรัฐบาลของคุณป้าแดง ตอนนี้ก็ต้องทัก ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัวคุณป้าแดงไปก็แล้วกันนะคะ เนื่องจากว่าคุณป้าแดงนะคะไม่มีเวลาลงในกลุ่มนะคะ ฉะนั้นแล้วพี่น้องนะคะทักทาย ไอ ดี ไลน์ คุณป้าแดงได้เลยเนาะเออเฉพาะคนที่ต้องการแนวทางตัวเลขก็อาจจะมีนะคะเอ่อค่าครูเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าคุณป้าแดงอุตส่าห์ทำให้เรานะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ พี่น้องค่ะเนาะอ่ะสนใจแล้วก็นะคะทัก ไอ ดี ไลน์ ไปก็แล้วกันค่ะ และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะอืมโดยเฉพาะสัปดาห์ของตัวเลขนะ จะถึงอีกแล้ว จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะคะ พี่น้องค่ะนะ ทัก ไอ ดี ไลน์ ป้าหมอไปก็แล้วกัน เอส ไอ ห้าหกศูนย์ ซี วี ซี เอส เอ็กซ์ นะคะ พี่น้องค่ะนะโปรราคาพิเศษเฉพาะเรื่องของโชคลาภลาภลอยเท่านั้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ส่วนโปรดูดวงปกติก็สองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้า สองราคาเท่านั้นค่ะ พี่น้องค่ะสามราคาเท่านั้นค่ะ ไม่มีการเอ่อเพิ่มนะคะ <laughs> มีแต่จะลด <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะ พี่น้องค่ะนะ สนใจก็ทักไปค่ะพี่น้องค่ะ โอเค เพื่อไม่เสียเวลานะคะ เรามาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะ แล้วก็นะคะคลิปของวันพฤหัสบดีป้าหมอก็นะตามคำเรียกร้องก็ลงสูตรตัวเลขแนวทางตัวเลขนะคะ ของคุณป้าหมอนะคะ ประจำวันนั่นเองนะ เป็นแนวทางนะคะ พี่น้องค่ะนะเอออย่าดราม่าว่าอุ้ยตายแล้วไม่รู้บอกอะไรนะคะ อย่างนี้นะพี่น้องค่ะนะ เอาเฉพาะคนที่สนใจนะ อยู่ท้ายคลิปอยู่ท้ายคลิปก็ต้องดูให้จบนะคะ ดูให้จบนะคะ เราถึงจะเอ่อเห็นแนวทางตัวเลขนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เอาละมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นดูว่านะคะเหนื่อยหนักนะคะกับเรื่องเงินเอ่อเรื่องเรื่องงานในวันพรุ่งนี้นะคะเหนื่อยหนักกับเรื่องงานและก็เรื่องของบริวารและเรื่องของการเงินดูว่าจะกลุ้มใจ พี่น้องวันอาทิตย์ขานะถ้าขึ้นเก้าดาบแล้วก็เจ็ดดาบระมัดระวังนะคะ ระวังเรื่องสุขภาพด้วย ระวังเรื่องของการจิตตกนะคะ คิดมากนะคะกังวลนะคะไม่งั้นเราจะไปกันใหญ่ก็คือไม่สบายนั่นเองนะคะยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องก็มาถูกทางแล้ว เราต้องอดทนนะคะ เราต้องเข้มแข็งแล้วก็ทำงานลุยๆไปค่ะพี่น้องขานะ ในบางครั้งอ่ะทุกคนเป็นนะคะ มีความรู้สึกว่าจิตตกนะคะ แล้วก็ อ่อนเพลียเพลียแรงไปหมด นะคะเหนื่อยล้านะคะเพราะว่ามีภารกิจที่จะต้องคิดหลายเรื่องแต่เราก็จะต้องทำใจนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะจริงๆพี่น้องวันอาทิตย์ก็ดีแล้วแหละมีเรื่องหนึ่งเรื่องปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้เก็บเอาไว้คนเดียวเนาะระวังนะคะพี่น้องขานะเราจะตึงเครียดถ้าเราเก็บเอาไว้คนเดียวต้องปรึกษานะคนในครอบครัวบุตรหลานหรืออย่างไรเนี่ยนะคะให้ขอความช่วยเหลือเขานะคะเอาอย่างนั้นกันแล้วก็ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องนะเออทำนายแค่นี้ค่ะมีสองสามเรื่องให้ระวังค่ะในวันพรุ่งนี้นะพี่น้องวันอาทิตย์ โอเคค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะบอกว่าเป็นตัวเลขที่พี่น้องวันอาทิตย์เดินทางก่อนหน้านี้นะคะนี่อย่างนี้นะเดินทางออกนอกพื้นที่ก่อนหน้านี้เป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกันนะอันนี้ไปสังเกตเอาเองค่ะเนาะไม่สามารถที่จะบอกได้ค่ะแต่บอกเพียงแนวทางได้เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ดนะคะศูนย์ เจ็ด เก้าแล้วก็เจ็ดนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะอ่าพี่น้องวันจันทร์นะคะก่อนหน้านี้ได้เงินนะคะแต่ก็ต้องใช้เงินนะคะมีภาระมีรายจ่ายนี่เห็นไหมคะอ่าในวันพรุ่งนี้อาจจะต้องออกเดินทางนะคะแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งหาหมอก็ได้นะคะแล้วก็รอรอคอยรอจังหวะรอโอกาสนะคะในส่วนต่างๆเนาะเออพี่น้องวันจันทร์ใครที่ไม่สบายก็อย่าได้กังวลนะคะเริ่มหายแล้วนะคะแล้วก็ไปตามหมอนัดด้วยนะคะใครที่ว่างงานอยู่มีโอกาสนะคะที่จะมีงานทำแล้วนะคะเออและก็มีบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เข้าข้างพี่น้องวันจันทร์ละค่ะเนาะเออเอาอย่างนั้นกันนะในวันพรุ่งนี้ดีค่ะพี่น้องวันจันทร์นะถือว่าไพ่ดีนะคะเม็ดเงินก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะในส่วนภาระต่างๆของพี่น้องวันจันทร์โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ก็สามารถแก้ไขได้นะคะพี่น้องค่ะนะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมาดูเลขนำโชคมาจากไหนนะเป็นตัวเลขที่มีคนส่งข่าวหรือมีคนมอบให้นะคะพี่น้องจ๋านะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสามนะคะหก เก้า สี่ สาม หก เก้าแล้วก็สี่ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอังคารก่อนหน้านี้ก็เดินทางติดต่อประสานงานนะคะเออติดต่อประสานงานนะคะเกี่ยวกับลูกค้านะเกี่ยวกับกิจการในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าห่วงใยนะคะคนที่อยู่ไกลๆนะคะห่วงใยคนรักนะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าหรือท่านอาจจะไม่สบายหรืออย่างไรนี่นะคะพี่น้องค่ะนะมีความรู้สึกว่าเอ่อเครียดหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องวันอังคารนะคะป้าหมอทำนายแค่เคล็ดให้นะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีแล้วล่ะค่ะเนาะจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่และเป็นไปในทางที่ดีใครที่ฝืนเรื่องเงินก็จะมีเงินเข้ามาแล้วอ่ะเป็นเศรษฐีนีแล้วนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้นะคะถือว่าดียอดเยี่ยมแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะเอ็นกระดูกโดยเฉพาะกระดูกสันหลังนะคะพี่น้องขาเนาะตั้งแต่ลำคอลงไปด้านล่างเลยกระดูกทับเส้นได้ด้วยนะคะพี่น้องวันอังคารระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ มาดู เลขนำโชคมาจากไหนนะบอกว่ามาจากบริวารคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะอ่าบริวารคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะพี่น้องค่ะเนาะเป็นตัวเลขนำโชคนะคะแล้วก็ไกด์ไลน์ที่สองก็คือมาจากตัวเลขที่มีคนส่งข่าวมาให้นะคะเออแล้วก็เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสาม สี่นะคะแล้วก็หนึ่งศูนย์ สาม สี่แล้วก็หนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะนะคะเป็นแนวทางนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอย่าจิตตกนะมันออกดีบ้างไม่ดีบ้างเราก็นำไปปรับใช้พี่น้องวันพุธกลางวันนะคะอ่าในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่าหมุนเงินนะคะเอ่อเงินตึงมือนะคะแต่มีความรู้สึกว่าเอ่อเงินเข้ามาและสามารถจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนได้แล้วสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะก่อนหน้านี้ก็จะต้องรับดาบแทนผู้อื่นนะคะแต่ในวันพรุ่งนี้โอเคเนื่องจากว่าพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตากับบริวารนะให้อภัยว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็มีในลักษณะของการเหนียวเงินเพื่อใช้กับ บริวารในครอบครัวอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของเรานะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะอ่าฝืดเงิน แต่เงินไม่ขาดมือละค่ะนะเออแต่เราจะเอาเงินเนี่ยไปใช้แบบฟุ่มเฟือยไม่ได้ใช่ไหมคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะเราต้องใช้ประหยัดอดออมค่ะนะทักแค่นี้ค่ะในวันพรุ่งนี้ไม่มีอะไรนะคะพี่น้องจ๋าและก็เลขนำโชคมาจากไหนนะคะก็บอกว่าเป็นตัวเลขที่นะเอ่อเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบริวารนะคะคนรักนะคะบริวารคนรักซึ่งเป็นผู้ชายนะว่าอย่างนั้นนะคะบริวารคนรักคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะและก็เป็นตัวเลขประจำตัวของพี่น้องวัน พุธกลางวันเองค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขห้านะคะ ห้า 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 สี่ หกค่ะห้า ห้า สี่ หกค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนะคะพุธกลางคืนนั้นนะหัวห้อยหัวทิ่มเลยนะคะก่อนหน้านี้อาจจะปวดหัวปวดไมเกรนไม่สบายนะคะและในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าอาจจะออกเดินทางนะคะเดินทางไกลเพื่อทำกิจทำการประสานงานนะคะเออหรือทำงานออกนอกพื้นที่นะคะและก็มีการหมุนเงินตึงเครียดในเรื่องของการเงินเหมือนกันนะคะมีเงินเข้ามือก็จริงนะคะแต่ก็ยังคงที่จะหมุนออกอยู่สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะก็อย่าได้กังวลค่ะพี่น้องขานะและก็พี่น้องขายังคงระมัดระวังเรื่องของสุขภาพอยู่นะคะใครมีโรคประจำตัวโรคใดโรคหนึ่งก็ยังคงที่จะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษและระมัดระวังนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเอาอย่างนั้นแต่ขึ้นหนึ่งถ้วยนั้นเนี่ยสุขภาพก่อนหน้านี้ไม่ดีแต่ก็จะเริ่มหายแล้วนะคะพี่น้องนะหรือรักษาหายนั่นเองค่ะอ่าเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะเป็นตัวเลขที่เกิดจากการคำนวณของเราเองนะการคิดของเราเองเป็นหลักค่ะนะคะตัวเลขนั้นแล้วก็เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีหนึ่ง สองนะคะแล้วก็แปด สองค่ะหนึ่ง สอง แปด สองค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันค่ะอ่ะก่อนหน้านี้ได้ร่วมฉลองความสำเร็จนะคะแล้วก็เล็งเงินเงินดีจังพี่น้องวันพฤหัสบดีหลายเที่ยวเลยนะนะคะเล็งเงินอยู่ในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้ามือนะคะรอเงินได้เงินนะคะพี่น้องจ๋านะหา แนวทางในเรื่องของการเงินก็มีอยู่จริงนะคะจัดการได้เลยพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะมีโอกาสออกรถใหม่ก็ได้โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะฉะนั้นดีมากทั้งงานเงินบริวารนะคะดีเยี่ยมเลยค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะเออและก็เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรหรือเป็นตัวเลขส่วนตัวของเรานั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสามเจ็ดนะคะและก็สี่ห้าสามเจ็ดนะคะและก็สี่ห้าค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันศุกร์เดินทางนะก่อนหน้านี้เดินทางเดินทางแล้วเดินทางไม่ได้หยุดนะคะในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเดินทางอีกนะคะทำกิจทำการหาสินค้ามาจำหน่ายติดต่อลูกค้าแล้วก็มีพลังมีไฟนะคะลุยๆนะคะเออมีแรงเหมือนเด็กๆคือพี่น้องวันศุกร์ค่ะในวันพรุ่งนี้แล้วก็ขยันอดทนนะคะพรสวรรค์มีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งหาเงินเก่งค่ะพี่น้องวันศุกร์เยี่ยมมากเลยค่ะฉะนั้นดีทุกเรื่องค่ะในวันพรุ่งนี้ทั้งงานเงินบริวารโอเคค่ะนะคะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะก็บอกว่ามาจากพาหนะของเรานะคะเป็นเลขพาหนะของเราค่ะคันที่เรานะคะใช้อยู่บ่อยๆนั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหกสองนะคะและก็หนึ่งแปดค่ะหกสองหนึ่งแปดค่ะหกสองหนึ่งแปดค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันเสาร์นั้นโอ้ยนะคะดูว่าลางสังหรณ์แม่นเวอร์นะคะในวันพรุ่งนี้นะใครที่รอเงินอยู่รอเกี่ยวกับนะคะคำตอบเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินที่ดินมรดกนะคะก็ชัดเจนแล้วค่ะได้คำตอบนะคะหลังจากที่เรารอคอยมานานนะคะแล้วก็เป็นคำตอบเป็นไปในทางที่ดีนะคะงานเงินนะคะทรัพย์สินโอเคนะคะแต่พี่น้องวันเสาร์นะคะระมัดระวังใครที่นะคะอยู่กับบ้านกับช่องไม่ขยับร่างกายเนี่ยก็บอกว่าระวังโรคอ้วนความดันเบาหวาน <laughs> นะคะอย่าให้อ้วนนะคะพี่น้องค่ะนี่นี่ป้าหมอก็ลดลงแล้วนะ <laughs> มีตัวช่วยนะลดลงแล้วนะคะตอนนี้ปกติน้ำหนักเจ็ดสิบสองตอนนี้ป้าหมอเหลือหกสิบห้ากิโลนะคะเอาบอกส่วนสูงด้วยหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะคะโอ้ยรู้สึกว่าเบาเนื้อเบาตัวค่ะพี่น้องวันเสาร์นะคะอ่าฉะนั้นลดน้ำหนักหน่อยนึงนะคะพี่น้องวันเสาร์ใครที่อ้วนไอเบลล่าแน่เลย <laughs> เบลล่าแน่เลยนี่นะคะ <laughs> ฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องวันเสาร์ก็ถือว่าดีค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะดีทุกเรื่องเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะนะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากความฝันของเรามาจากเซนส์พิเศษของเรามาจากการคำนวณของเราเพราะว่าขึ้นไพ่หมอดูนะคะเซนส์พิเศษแรงๆคือพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหน้าสอง นะคะหนึ่งศูนย์เก้า สองหนึ่งศูนย์เก้า สองหนึ่งศูนย์เก้าค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้ เฮงๆเลยค่ะเอาละป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามือค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ